ดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่น้องคะสำหรับผู้ใดที่ตามตัวเลขว่างวดนี้มีเลขไผเขาแน่แอดมินก็เลี้ยวเห็นแต่ของพ่อเฮงนี่แหล้ว เลขสูตรของเจ้าเขา
อ่า
83 ตรงๆ
83 ว่ามันออกแล้วนะ
แต่กับบ่แม่นตัวเน้นเนาะ
เออว่ามันออกแล้วได้บ่เน้นนะ
ค่ะ <laughs> แม่นความเจ้า เป็นจังไดแน่นอนเนาะ
เรื่องนั้น
<laughs> แต่ว่าเลขอีหยังก็เลขวิ่งจะบอกว่าเลขเด่นเลขเด่นเนาะ
เอ้วิ่งนี่เดินสามตัวเดียว
3กับ8 แม่นบ่
3กับ 8เอ้3กับ8
ค่ะ3กับ8ค่ะพี่น้อง
เดิน3กับ8ตอนนั้นมีสองตัวถ้ามันมาสองตัวมันจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันเข้าล่างอีกเลยนะ83 32 31มันอยู่ข้างบนพุ่น
แฟนค่ะ เนาะ แม่นบ่โอ
33 33กับ31
้ โอ้หลายงวดแล้วได้นี่จักงวดแล้วนี่จักงวดแล้วเฮ้อพ่อเฮง
ตัวล้างว่าแต่ว่ามันกี่ว่าอะไร
โอ้ค่ะค่ะอีพอนางเปิดให้แฟนคลับเบิ่งเนี่ย
ฮะ
บอกให้เปิดให้แฟนคลับเบิ่งในจักหน่อยนะคะท่านผู้ชมโอ้บ่แม่นธรรมดาได้พี่น้องเบิ่งน้ำกันนี่แหละอ่ะผู้ใดเขามา
ส้ม ส้มไปยัง ซุ่มนี่บ่ ซุ่มนี่บ่ทันได้เฮ็ดสูตรเต็มดอกซุ่มนี่
ฮะ
ก็เข้าอยู่
นั่นได้เฮ็ดอันใดก็พอ
ซุ่มเฮ็ดมาก่อนนี่บ่ทันได้เฮ็ดสูตรเต็มนะ
อ๋อบ่ได้เฮ็ดสูตรเต็มแต่กับเขา
เข้านี่หวดมันนั่นหวดมันออก
ค่ะ ค่ะ
หวดมันออกกัน05กับอัน35บ่
ค่ะ
นี่มันเด่น0กับ3นะ
ค่ะ
มันมาเข้ามันมาจับบางทีนะ
อืมค่ะพ่อ
จับ05กับ35 นะ
อืม ค่ะ
เออมันออกทั้งบนทั้งล่างมันเข้าสองตัวนะ
ค่ะ อันนี้คือก่อนหน้านี้นะคะ
ใช้จะเฮ็ดมื้อเช้า
เออนี่ถ้าสูตรเต็มได้ป่ะเนี่ยเมื่อวันหวดมันออก94เนาะเฮ็ดเด่นเฮ็ดออกได้กันรับในตัวเด่นมันก็ได้8ได้5ได้9เริ่มมาเรียน 9เนี่ยนี่เรียน 8เรียน8กับ9วะ
ท่านผู้ชม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่ได้มาจับ94 95 90 98มันก็เลยมาออก 94เออ
อืม สิงหา กันยาบัดนี้พ่อ
เออเดือน
อันนี้มันสิงหา
สิงหา วันที่ 1สิงหา
ค่ะ
เออนี่วันที่1สิงหา
ค่ะท่านผู้ชม
เออนี่ไม่ได้เดือน8กับ9มันบ่
ค่ะ
แต่มาจับจับ9จับจับตัว9นี่ละ
โอ้ยพอเห็นว่าหา
ค่ะ
94 95 90
สามแถมที่เป็น 32บ่จักอยู่ใบน่ะ
98เออ
นี่เป็น 322 หน่อยว่า 53ว่า35นี่เป็น3
เข้าตรงๆเลย
2 2นะ
เด้อพี่น้องเด้อ
บาดนี้
เพราะว่ามันเลขสอง
งวด
วันที่16สิงหา
เข้า83นะพ่อเนาะ
เออเข้า83เนี่ยมารักมันได้รัก8ซะละนี่โอ้ตัวเด่นมันนี่เด้เด่น0เด่น8เด่น7ว่ามันมาเข้า8
ค่ะ ค่ะพ่อ
เออก็ได้รับมันมี84 83
ค่ะ
85 85นี่มันเลข
ค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
ซ้ำกัน มัน
ค่ะ
เลขหลายตัวมากมันมาสองตัวนะ
อืม
มันเลยซ้ำกันเลยจับตัวชุ่มนี้
ค่ะพ่อ
เข้ามานี่ไม่จับหลายตัวกัน
ค่ะ
นะ รักแปดได้นี่มันแปดมากเนาะเรียนตัวเรียนมันนั่น
ค่ะ อืม
84 83 85 85มันย้ำกันหามาเนาะสองตัว
ค่ะเข้า 83 เนาะพ่อเนาะงวดนี้เนาะ
บาดนี้หวด
วันที่ 1ได้อบัดนี้พี่น้อง
วันที่1 กันยาเนาะ
งวดบางยานี่ล่ะ
นี่
ออกมื้อนี้ล่ะออกวันที่ 1นี่ล่ะ
ออกมือนี่ละนี่ ละ เรียนเฮ็ดออกมาก็มาเลยเรียนสาม
ค่ะพ่อ
ตัวเรียนมาเลยสามกับแปดกับสี่
ค่ะ
บาดนี้พ่อเลยมาจับเอาสามกับแปด
ค่ะ
เป็นตัวอย่างมันเถอะ
ค่ะ
เลยจับ33เห็นปะ
ค่ะ
33 31
ค่ะ
37 36
ค่ะ
บาดนี้แปด มันมาเนี่ยมาทั้งสามทั้งแปดเลย
เลขเด่นมีสามตัวอีพ่อให้แต่ว่าเด่นที่สุดนี่มีอันนี้อย่างก็8 กับ 3บอกจะบอกเมื่อวานเมื่อก่อนหั่น
มีสามสาม มีสาม สาม
ค่ะ เน้นสามมันเนาะ
ทันแปดมากครับมันจะเข้าเป็นบนเป็นล่างนะพอว่าสินะ
อ๋อ ค่ะพ่อ
มันมาเข้ามาสองสองตัว
ค่ะ
ตอนนี้เลยมาจับแปดเป็น83มันไปออกแล้ว
ค่ะ
ก็เลยกากบาทไว้ว่ามัก
อ๋อบ่มักแต่ว่าเฮ็ดสูตรมากก็คือมันได้ตัวนี้
เฮ็ดสูตรมา ได้ตัวนี้เอาตามสูตรนะ
โอ้แม่ขอบคุณอะไร
เอาตามสูตร แล้วไม่83 81
ค่ะ
87 86
ค่ะพ่อ
สี่มา ลักสี่กับมี43
ค่ะ
41 47 46
อันนี้คือสูตรวันที่ 1 กันยายนเด้อพี่น้องเข้าเต็มเต็มเลย
มือนี่ละ ผ่านมือนี่ละ มันมาออก
83เนาะพ่อเนาะ
มันมาออกแถวนี่ผ่านแถวลักสามทีนี่เห็นปะ นี่มันมาออกแถวลักสามสามผ่าน
ออกเลขล่างตรงๆเลยค่ะ83นะคะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขบนกับไก่เคียงเด้
มันมี 33
เนาะพ่อเนาะเพิ่นให้พ่อให้31เนาะ
31กับ33
33 31แต่ว่าจริงๆคันเฮาจับไปหลายตัวก็อาจจะได้เนาะพ่อเนาะ
นี่ละ มันมาเข้าแถวสามที่ว่าเรียนสามไปแล้วนะมันมาเข้าแถวนี้
ค่ะ อื ม
แถวสามนี่
ค่ะ
เห็นปะ มันมี33 38บน
พี่น้องก็อาจจะเบิ่งแรกๆก็
83 43นี่มีเท่านี้ละแถวนี้แถวมันออก
อาจจะลืมนะคะขันลงไว้หลายก็ลืมแต่ว่าแอดมินลงให้เบิ่งอยู่สองเทื่อ แล้วก็โค้งสุดท้ายมื้อนั้นกับต้นจานนะเนาะพ่อเนาะ
คงจะใช่
แต่ว่ามื้อนี้พ่อเฮ็ดละไป
ยังบ่ทันเฮ็ดบ่ทันได้มีเวลาอยู่
ยังบ่ทันได้เฮ็ดพี่น้อง
พูดละ
เลขออกกระเซ้ากับฮู้จักเนาะพ่อเนาะนะคะท่านผู้ชม
เอาเข้าหูจัก
เอาก็เว้าสู่กันฟังผู้ใดย่านลืมนะ
ก็จะต้อง อย่าลืม
แต่ว่าที่แน่ๆก็อยากให้รู้จัก
คือว่าตัวเด่นมันก็เด่นสามตรงๆละบัดนี้แถวหลักสามก็มีเท่านี้กันนี่
ค่ะ ค่ะพ่อ
แถวสามไทย
31อะเด็กเกือบถือวงกลม31 เกือบเข้า
เก็บ 31 ก็เก็บถืออยู่
32เนาะพ่อเนาะ
32อันนี้หันซื้อรถขึ้นรถตัวนึงขึ้นลงก็ดี <laughs> ซื้อเขามาซื้อว่าเป็น
ค่ะแมนแมนแต้มเดียวเนาะพ่อเนาะ
แต้มเดียว แต่ว่าเขาก็บ่ซื้อ
จริงๆเลขของพ่อบ่หลายคู่เด้พี่น้อง
มันเป็นรักไผรักมันนี่นะ
เนาะพ่อเนาะ บ่ได้หลายคู่ก็ดอดเด้แต่ว่าคันมันเข้าคู่งวดก็น่าสนใจเนาะพ่อเนาะ
น่าสนใจอยู่
สรุปแล้วมันเข้าคู่งวดบ่นี่
เข้าคู่งวดนี่แหละงวดเทศสูตรเต็มงวดที่สาม
งวด สูตรเต็มเนาะคืองวดที่สามแต่ว่าเฮ็ดออกมาจากงวดแล้วฮะ
หลายงวดอยู่เด้
นับเบิ่งก่อน หลายงวดอยู่ได้พี่น้อง
หลายงวดอยู่
นะ
นี่คือสูตรเต็มแต่เขาอยู่แต่ว่ามันครับบ่ได้จับไปที่บ่จับสูตรเต็มนะ
ค่ะ ค่ะ หลายงวดอยู่
หลายงวดอยู่แต่ว่าบ่ได้จับสูตรเต็ม
บ่ฮอดบ่แม่นฮอดอัน
อันนี้ก็ที่เป็น
7-8 งวดแล้วบ่อีพอ
เจ็ดแปดงวดเลย
ฮะ
มันออก
บ่แม่นมัน7-8งวดแล้วบ่พ่อเฮง เข้าดีเนาะพ่อเนาะ
เอาดีอยู่
พี่น้องค่ะผู้ใดเขามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะอยากให้ติดตามตัวเลขของพ่อเฮงอยู่เพราะว่าแอดเจตังว่าตัวเลขของคุณพ่อเพิ่นเดินดีอยู่นะคะ แรกๆเพิ่นบ่ให้หลายคู่ก็คือมันก็ จะบ่เต็มสูตรมันก็จะบ่เข้าแต่ให้ละหลายคู่ขึ้นมากก็คือ6 คู่หรือ8คู่เลขก็เข้าคู่งวด
บ่เป็นสูตร งวด
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคันไผมักหน่อยก็ต้องจกเอาคันไผมักเต็มผู้ใดทุนหลายเอาเบิดก็ จะมีดวงจะมีโชคนะคะท่านผู้ชม
นี่หวยมันออก02วะ
จ้ะ
กากบาทไว้นี่
02เขาเลยนะพ่อเนาะ
02กับอัน69ว่า96ไว้นี่
ค่ะ
มันบ่ได้เอา
ค่ะ
บ่ได้จับเป็นนะ
เอาพ่อเว้าสู่พี่น้องเฮาฟังแน่อันสูตรใหม่ที่สิเฮ็ดในมื้อใดเนาะสิได้เนาะสิได้เอาไปฝากพี่น้อง
ต้อง ไปรอวันที่ก็
เฮานะ
รอเอา
มื้อนี้วันที่1 แล้ว
วันที่นี่
<laughs>
ให้
ให้พ่อเฮ็ดมื้อใดจังให้ลูกมาถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง
เดี๋ยว ให้เฮ็ดเลย มื้อวันที่
น้ำแล้วมาคั่ว
6เอา วันที่6เนาะ
วันที่6บ่
วันที่6ยังไม่แรกมากหรอก
โอ้คือปล่อยดนแท้อีพ่อคือบ่ฟ้าวปล่อยรถเลขจังบ่ได้ตรงกับเขาเจ้าบ่ดีบ่
เดี๋ยว
หนูว่าปล่อยไว้สิดีกว่าบ่เขาเจ้าจังสิเห็นแล้วบัดนี้เฮาก็จังเวลาเฮามาถ่าย
ปล่อยไว้เอา มือวันนี้ 1 2 3
เฮาก็ให้เพิ่นเบิ่งอีก ฮะ
เอาวัน มือวัน เอาวันมือวันอาทิตย์เนาะวันที่เท่าไหร่
เอาสีไว้ๆก็ได้ มื้อนี้วันพฤหัส ศุกร์เสาร์อาทิตย์แม่นบ่พฤหัส1 2 3วันที่ 3วันที่3พ่อสิให้มาถ่ายวันหยัง
วันที่3บ่ วันมือวันอาทิตย์วันมือวันอาทิตย์มือวันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันอาทิตย์เนาะ เอาวันอาทิตย์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม
เอาไว้ได้นี่แหละ
กะบ่โดนกะดอเด้
<laughs> มื้อนี้วันพฤหัสเนาะ
อเนาะเธอ บางคนก็อกหักอยู่เบิ่งกะยังบ่ทันได้จูบได้เจ้า
แต่ผู้เฮ็ดก็ยังบกหักอยู่
<laughs> ผู้เฮ็ดได้อยู่บ่ผู้เฮ็ดล่ะ
<laughs> ไม่ได้นะ หาวันออกมาแล้วมันหาวันออกแล้วเลยบอกเลย
เนาะพ่อเนาะ
ยังกากบาทไว้เนี่ย
คือคิดคือกัน เจ๊ตังก็คิดคือพ่อ
ว่าคันเฮ็ดได้ออกบ่ออกไปซื้อตัวน่ะแปลงแล้วว่าซื้อโลดแล้วว่าคันเฮ็ดได้
บอก
น
น้าแปงบอกว่าให้ซื้อบ่ซื้อโตว่าซั่น
ี่นะ นี่ ว่ามันออกเดี๋ยวจะกากบาทมาให้เรา
โอ้ยแม่นจะว่าอยู่อ่างออกคือกากบาทเนาะเป็นกากบาทก็ ตัวออกหน่อยพ่อเนาะ เอาพี่น้องค่ะเฮ็ดจังไดแล้ว
บาดเหตุมามันแบบมาถึงตัวเก่าวันทุกมันออกมาแล้วนี่
จ้า
ตัวเด่นมัน
เนาะพ่อเนาะ
มาตกตัวเก่าคือเก่าอยู่
ป้าตัวเด่นก็จังว่าพ่อเว้าอยู่ได้อยู่ในคลิป
เออว่าตัว
พ่อว่ามันถือตัวเก่ามันคือตัวเก่าหนูก็ยังถามอยู่พ่อมันคือได้ตัวเก่าเนาะ
เออนะมันสิมาบ่มามันมา
ฟัง
มันต้องมามาเท่านั้น
หมอน้อยๆอันที่อยู่กับแม่วันท่านั่นหนูถามมืออัน
ก็ว่า
เมื่อวานนี่บักลาเลขที่ออกหยังมันว่า83 หนูนั่นตัดถิมคลิปหนูบ่เอาลงเลยหนูว่าจ้างกับบ่มา
เออ เออ
หนูเสียดายเด้หนูว่าหมอน้อยๆน่ะบอก83อีพ่อ
เออ
ว้ายออก83อีหลีคลิปหนูบ่ได้เอาลงหนูตัดถิมเลย
บัด นี้คำนวณลงมามันนั่นมาตกอยู่เลขทุ่มเก่าบัดนี้เลขมันออกมาแล้วเนี่ยบัด
ค่ะ
มันต้องมาให้มันมาสิมันต้องมามันต่อไป
อืม
มา ให้มันมาตัวเก่ามันจะมาให้เก่า
อืม เอาพี่น้องบัดนี้ให้จื้อไว้เด้อคันเลขเก่าก็ให้พิจารณาเนาะพ่อเนาะ
พิจารณาไว้บัดนี้จังได๋ก็
นะคะ ให้พิจารณา
มันเป็นหลักไผหลักมันนี่หรอก สิง่ายอยู่
พ่อก็สิให้เดี๋ยว4 12คู่พอทั้งหมด
เออ12คู่
ทั้งหมด12คู่นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าไอ้พ่อก็เน้นแค่3คู่
เออ
คันผู้ใดมีทุนเอาบ่หลายก็เอาแค่3คู่คันผู้ใดอันอยากเอาหมดก็
คือว่าเฮา
พิจารณาได้
เออเฮามันมีตัวเด่นไว้แล้วนะตัวเด่นจับมันนี่
ค่ะ ค่ะ
8 3กับ8
ค่ะ
เออ3กับ8
อืม
มันก็ซื้อเฮาก็ซื้อเป็นหลักเด่นเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
หาซื้อเขาไม่ก็จังซี่ก็มีแต่
ค่ะ
33 83 43มีเท่านี้
อืม ค่ะ ให้พิจารณาเนาะพ่อเนาะ
เออนี่ล่ะ
เอาเดี๋ยวจะได้สิรอวันที่3
วันที่มื้อวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์
เนาะค่ะเนาะ
คำนวณเบิ่งตัวมันหลอกกัน
เสียดายแม้แต่ผู้เฮ็ดก็บ่ได้เอาพี่น้องเจ๊ตังก็ว่ามาตัวเก่าบ่ได้เอาน้ำเหลวพี่น้องค่ะ
ก็ให้ซื้อก็ให้เจ้าว่าเฮ็ดได้ซื้อโลด
เออตั้งแต่ตัวเด่นมันเฮ็ดลงมายังติดตัวเก่าอยู่บัดนี้
แม่นว่าน่ะแปลงเฮ็ดกันเฮ็ดได้ซื้อโลดแล้วว่ะ
อันเจ้าของเฮ็ดได้เนาะนะคะ
แต่ว่ามัน มาเฮ็ดมันสิมาบ่มาเนาะคือตกตัวเก่า
ไม่เอา 360ของอีปูแล้วเนาะ
เฮ็ดมื้อคืนให้เขียวมาเฮ็ดมื้อบ้าน
ค่ะ
ก็มาซื้อมื้อคืนเขาก็ซื้อ
โอ้หอยอัน
อืม นั่นล่ะ
หอยลาวหอยลาวอันบ่
เออ เออแล้ว
หอยลาวมันออกตัวใด
มันออก08
โอ้เฮ็ด ออก08เลยติ
ออก08
พอมันพอได้เรียน07มันบอก08แต่ว่าพอได้เรียน0
ค่ะ โอ
วิ่ง้ 0นะให้วิ่งรูด0นะ
เอาวิ่งศูนย์ให้วิ่งรูดศูนย์
ถ้าว่าให้วิ่ง 0กับ
เออ
คันวิ่งรูดศูนย์มันก็เข่าตัว
8
เออนั่นแหละเข้
วิ่ง0 กับ 8
เนาะ
าเออเ
เจ้าคือบอกมันอยู่
โอ้ปังปังพี่น้องคะอย่าลืมเด้อตัวเลขพอแห้งเด้อจังไรที่เตือนสติพี่น้องเรื่อยๆดอกย่านเขาลืม
ข้าอยู่ก็ นั่นแหละ
แต่ว่าก็คือวันที่3จังสิมาทาย
พิจารณาเบิ่ง เออวันที่3
แล้วก็ช่วง ก็สิลงให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆกันเขาลืม
เออ เออเออ
เพราะว่าต้องมีคนลืมล่ะเพราะว่าอันนี้ก็คือน้องใหม่ไฟแรง
เออ
<laughs> เลขเขาคืองวดพี่น้องนะคะ อาจจะได้ขอบคุณพ่อเฮงหลายๆเด้อค่ะที่แบ่งปันแนวทาง
ขอบคุณครับ เพราะว่ามันมาตัวเก่าเนี่ยเพราะอะไร
คลิป <laughs>
มาตัวเก่ามัน ต้องออกแท้ๆมาตัวเก่ามันต้องมา มันมาเบิดทั้งสองตัวเลยว่ะ
งวดต่อไปเอาคักๆเนาะพ่อเนาะ
เอาคักๆ
เอาคักๆเด้อพี่น้องอย่าลืมเด้อ
นี่ พิจารณาคักๆก่อนบัด
ให้กดคลิปไว้แล้วก็โหลดไว้ถ้าเบิ่งเด้อคันไผบ่มั่นใจให้แคปหน้าจอเดี๋ยววันที่30มาถ่ายเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
ย้อนตะขออันนี้แหละค่ะกับบ่ตีเพิ่นเนาะแต่ว่ามันมีคุณค่าเนาะค่ะกันผู้ใดศรัทธากะ ลองสั่งเบิ่งแล้วก็ลอง เอามาใส่เบิ่งว่ามันเฮาสิถือเลขบ่ค่ะ
เบอร์โทรหน้าจอเนี่ยเนาะ
ฮะเบอร์โทรก็อยู่หน้าจอเพิ่นแล้วค่ะเด้อ
ดีดีครับดีหลี
แม่น ดีอีหลีนะค่ะเพราะว่าหยังเห็นบ่นี่หากับมาเห็นบ่งวดบางยานี่ ศูนย์กับมานี่เห็นบ่แต่ว่าบ่มักศูนย์ค่ะ
ครับ
แม่นอยู่ในกระเป๋าตลอดเนี่ยค่ะ เงินกับบ่ขาดกระเป๋าเด้อค่ะเด้อเพราะมันสิขาดมันกับเกี่ยวมากคือเก่าค่ะย้อนตะขอสร้างอันนี้ค่ะ
ที่ขาดในกระเกียวมันก็เขา
เกี่ยวมากคือเก่าค่ะบ่แม่นเกี่ยวสร้างได้จังเดียวเกี่ยวเงินมาจากกระเป๋าเฮาก็ได้ค่ะจ้า
ครับ
ลองเบิ่งนะคะเด้อมักก็ซื้อมาค่ะ
เบอร์โทรไม่ได้เบอร์โทรหน้าจอเนาะ
ลองเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะ นี่นะคะเบอร์โทรหน้าจอนะคะเด้อ ผู้ขายก็รอเด้อเจ้าค่ะ
น่าน สาธุสาธุ
นี่แหละค่ะ ผู้ขายก็รอเห็นคนรอมาได้ยังจินดาก็เลยได้สั่งเพิ่นนะคะไว้เอามาไว้ในกระเป๋าค่ะที่โตก็ถือเลขค่ะ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง